mami สร้างปรากฏการณ์ความฟินอีกครั้งกับสองนักแสดงคู่จิ้นชาวไทย บอสชัยกมลและโนอึล ณชรัตน์จากซีรีส์สุดฮอต บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ Love in the Air โดยจัดกิจกรรมสุดพิเศษ mami บอสโนอึล Puppy Love Day พร้อมเชิญแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน รวมไปถึงแฟนคลับผู้โชคดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ร่วมสัมผัสกับ mami Puppy Love Tint ลิปทินท์เนื้อเจล เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศ สยามสแควร์วันชั้น เจ็ด เรียกว่าปังตั้งแต่ต้นปีแบบฉุดไม่อยู่ สำหรับแบรนด์ mami ที่ได้ดึงสองคู่จิ้นสุดฮอต ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด mami Puppy Love Tint ลิปทินท์เนื้อเจลสีสวยชัด ติดทน พร้อมสร้างความฟินให้กับแฟนคลับในงาน mami Puppy Love Day โดยผู้บริหารมากความสามารถ คุณศศิบุตร มานะนาวิกผล ซี อี โอ แบรนด์ mami บริษัท ไอ เอ็ม จี เวิลด์ จำกัด เป็นประธานเปิดงาน กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมเปิดเผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับบอสโนอึล และเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด mami Puppy Love Tint ลิปทินท์เนื้อเจล สาม เฉดสี ด้วยคอนเซปต์ความรักในความทรงจำอันแสนพิเศษ ผ่านลิปทินท์สามเฉดสีแสนสวย ซึ่งบรรยากาศภายในงานเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นกับการปรากฏตัวของนักแสดงหนุ่มหล่อสุดฮอต บอสและโนอึล และอบอวลไปด้วยความฟินของเหล่าแฟนคลับผู้โชคดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์ความฮอตของสองนักแสดงขวัญใจคู่จิ้นชาวไทย นอกจากนี้ในช่วงเย็นบรรยากาศคับคั่งไปด้วยชาวโบโน ที่มาร่วมงาน mami บอสโนอึล Puppy Love Day กว่า หนึ่งพัน คนอีกด้วย
mami X บอสโนอึล Puppy Love Day ค่ะ ก็จะเป็นงาน fan meet ของทั้งคุณบอสคุณโนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ลิป mami Puppy Love Tint ของเราค่ะ
ต้องถามว่าอ่าทำไมถึงเลือกเป็นบอสโนอึลคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ค่ะก็จากที่ได้เคยเจอทั้งสองท่านมาก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกพรีเซนเตอร์ค่ะ เราได้เห็นว่าเขาเขาดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเริ่มดูแลผิวพรรณของตัวเอง แล้วเขาก็มีค่อนข้างหลากหลายมุมของเขาได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา มุมน่ารักของเขา มุมสดใสของเขาก็ค่อนข้างครบครันดูเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
อืมอยากให้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมความพิเศษ
ค่ะ mami Puppy Love Tint นะคะ เรายังคงคอนเซปต์ของความเป็นธรรมชาติ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราก็จะมีจากองุ่นแดง white strawberry โกจิเบอรี่ แล้วก็อะโลเวล่าค่ะ แล้วก็เพนทวินที่เป็นมอยเจอไรเซอร์จากข้าวโพด ซึ่งอันเนี้ยคงคอนเซปต์ของแบรนด์ แต่ว่าในคอนเซปต์ของตัวลิปอะค่ะ เพราะว่าเราอยากจะขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างมากยิ่งขึ้น ไปตั้งแต่น้องๆนักเรียน นักศึกษาจนไปถึงวัยทำงาน ก็เลยมามานั่งคิดกันดูว่าอะไรที่จะสามารถเชื่อมกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยได้ทั้งหมด ลงเอยกันด้วยที่ว่าเป็นความรักที่น่าจะลิงก์เขาได้ แล้วก็ย้อนกลับไปถึง puppy love ความรักในวัยเด็กที่หลายๆท่านน่าจะได้มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว ก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเราระหว่างผลิตภัณฑ์ไปถึงลูกค้าทุกๆกลุ่มของเราค่ะ
อ่ะ มาถึงพรีเซนเตอร์สองคนเราเป็นผู้ถูกเลือกรู้สึกไงบ้างครั้งแรกที่เออเขาตัดสินใจว่า
ก่อนอื่นครับ ดีใจครับ
<laughs>
วันที่รู้ว่าตัวเองได้กับบอสก็แบบดีใจมาก แล้วก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ รู้ก็จะทำให้เต็มที่ในฐานะพรีเซนเตอร์เลยครับผม
อืม
ใช่ครับผมก็ดีใจเช่นกันครับดีใจก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบที่เราเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยกับ mami ด้วยก็ต้องขอบคุณทาง mami นะครับผมขอบคุณอ่าคุณแพตตี้นะครับผมที่เลือกพวกเราที่ให้โอกาสพวกเราเนาะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วงานในวันเนี้ยพวกเราก็จะส่งมอบความสุขความน่ารักความสดใสให้สมกับ Puppy Love แน่นอนครับ
จริงๆได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างลองทาแล้วหรือยัง
ลองทาแล้วครับ
ใช่ครับ
ของผมก็คือใช้เอาจริงๆคือติดติดติดตัวไว้เลยติดบนรถไว้ด้วยติดทั้งบนตัวไว้ด้วยเงี้ยเพราะว่าแบบคือเหมือนแบบช่วงนี้เราเราทำงานบ่อยเราใช้เหมือนเราต้องใช้ลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันวันไหนที่เราไม่ได้ makeup อะเราก็ต้องแบบคือถ้าปากเราแบบรู้สึกว่าสีซีดหน่อยเราก็เริ่มแบบไม่ค่อย self แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าติด
ชมพูขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับคือมันก็คือทาปุ๊บหน้าก็คือแบบเหมือนขาวสว่างขึ้นด้วยใช่ครับ
อ่ะแล้วเราอื่น
เหมือนกันครับผมก็จะพกติดตัวตลอดเวลา แล้วก็จะมีสีหนึ่งที่แบบผมใช้เป็นประจำ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น daily use ที่ดีมากๆเลย ผมแบบใช้เป็น Sweet Talk ครับผมก็ทาตลอด เพราะว่าผมเป็นคนชอบเลียปาก แล้วปากก็จะแห้ง
เราเรียกว่า
ใช่ครับผม ก็เลยมันแบบอุ๊ยแต่อร่อยนะ
<laughs>
ก็คือเวลาหิวก็คือแบบกินทางลิปเหรอหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมแต่สีสวยด้วย แล้วก็แบบรสชาติดีด้วยครับผมกิน
อืมอ่ะอยากให้เราพูดสองคนว่างานวันนี้เป็นมีอะไรบ้างหลังจากนี้ไป
ครับผมงานงานวันนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่จะมีแฟนมีตอนเย็น
ครับผมก็จะมีความสนุกความหลากหลายเนาะความความน่ารักหรือความใกล้ชิดกับแฟนๆเงี้ยครับผมก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าเราเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยจริงๆมีเซอร์ไพรส์แบบว่าทั้งเรื่องของเพลงเนาะเรื่องของโชว์ต่างๆเรื่องของเกมต่างๆพูดเลยว่าพวกเราก็ไม่เคยที่จะแบบทำแบบเล่นแบบนี้ที่ไหนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็อยากจะฝากด้วยครับผม
อืม
ครับผมก็รับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยประทับใจแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเกมหรือเพลงต้องบอกว่าทางเราแล้วก็ทางแบรนด์ mami เนี่ยก็ตั้งใจจะแบบเตรียมมาเพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้มีความสุขที่สุดแน่นอนครับผม
อ่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์เราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็ปีนี้นะคะก็ตั้งเป้าไว้ให้เติบโตมากขึ้นจากจากปีก่อนตอนนี้แบรนด์ mami จะครบจะครบปีแล้วค่ะเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะขยับขยับขยายเติบโตไปทั้งประเทศเพื่อนบ้านไปประเทศจีนค่ะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ค่ะเรามีเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นกันแดดแล้วก็จะเซรั่มสูตรใหม่แล้วก็เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของลิปด้วยจะมี lip care ออกมาให้ทั้งทั้งสองท่านได้ได้ถือด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีหลากหลายพวก
อืม
body care ต่างๆก็จะเริ่มโฟกัสตอนนี้ได้เริ่มติดต่อกับที่โรงงานเกาหลีเริ่มผลิตสูตรแล้วด้วยค่ะก็ทั้งหลอดทั้งปีมีกิจกรรมแน่นอนค่ะ
อืมอ่ะอยากให้พรีเซนเตอร์ฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็ติดตามซื้อได้ที่ไหนจำหน่ายได้ที่ไหน
ครับผมก็ฝาก mami Puppy Love Tint ของพวกเราด้วยนะครับผมก็มี
อ่าใช่ครับ
สาม สีให้เลือกด้วยกันนะครับ ได้แก่ Fancy You Sweet Talk แล้วก็ Late Night นะครับผมก็สวยทั้งหมดเลยนะครับผมผสมกันก็ยิ่งสวยกันไปใหญ่นะครับผม
ใช่แล้วครับถ้าถ้าสมมติว่าเลือกไม่ถูกว่าใช้ลิปสีอะไรเนี่ยก็เลือกทุกสีได้เลยเนาะมีสามสีผสมกันได้หมดเลยนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่
ใช่ครับผม
mami Cos Official นะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตกันครับ